ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel WuckTh3Fhat ครับก็หายไปหลายวันนะตอนนี้ก็ คอมผมเน่าเรียบร้อยแล้วพังไปเรียบร้อยแล้ว โอเคแต่วันนี้ผมมาทำในโน้ตบุ๊กเนาะโอเควันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา เล่นเกมน่าเล่นอีกหนึ่งเกมครับกับเกม Pirates of Caribean Tides of War ครับซึ่งเป็นเกมแนวยุทธศาสตร์นะ ซึ่งขอบอกว่า มีอะไรให้ทำแบบหลากหลายมากๆครับแล้วก็มันมากๆอ่าภายในตัวเกมจะเป็นแบบนี้นะตัวเกมจะเป็น จอแบบแนวตั้งนะ ซึ่งจะเป็นเกมยุทธศาสตร์ในการสร้างเมืองแล้วก็เอาเรือของเราเนี่ยไปรบไปโจมตีอย่างเกาะอื่นๆเงี้ย โอเคเนี่ยครับเดี๋ยวดูตามในวิดีโอเลยอ่า ซึ่งภายในเกมมีระบบอะไรให้เราทำแบบหลากหลายมากๆเลยฮะ ทั้งแบบอัปเกรดเมืองไปเรื่อยๆอัปเกรดทุกอย่างครับอัปเกรด skill ตัวละคร อ่าแล้วก็มีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็มี ทำการพวกวิจัยเทคโนโลยีต่างๆด้วยอ่ามีการประกอบเรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับมีชุดชุดอุปกรณ์สวมใส่ให้กับฮีโร่ของเราด้วยนะโหโคตรแจ่มครับ อ่าแล้วระหว่างการสู้รบเนี่ยก็มีฉากเราสามารถเข้าไปดูฉาก cutscene ได้ด้วยนะอ่าต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเกมนี้ ซึ่งคุณจะเล่นได้ทั้งวันโดยที่ไม่เบื่อแน่นอนนะผมก็กำลังเล่นอยู่นะแล้วก็ติดด้วยตอนนี้ อย่างแจ่มครับเกมนี้แนะนำเลย สนุกมากสำหรับใครที่ชอบ แนว นี้ วางแผนการรบอะไรเงี้ย นี่เป็นไงบ้างครับดูดูดู cutscene นะตอนสู้กันในเรือฮะโหโคตรแจ่มครับ
I saw it move through the air. I saw the lights fall down. I saw it comfort or care. If I could just know.
ซึ่งอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาในระบบ Android นะซึ่งตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดมา วันสองวันนี้เองครับ อ่าแล้วตอนแรกผมจะ cast ตั้งแต่สองวันก่อนแล้วแหละ แต่คอมแม่งเสือกพังนะ <laughs> ฮาร์ดดิสก์ bad bad sector ครับฮาร์ดดิสก์ไปครับไดซีเน่าเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปถอยใหม่อีกลูกหนึ่ง <laughs> เอ้ยโคตรเครียดเลย อยู่ๆก็พังนะเนื่องจากไฟมันตกครับนี่เป็นไงบ้างเนี่ยนี่ตัวละครให้เลือกเล่นครับโหโคตรเยอะครับ อ่าแล้วภายในเมืองนี้ก็จะมีแจ็คสเปโร่เลยนะเล่นไปเรื่อยๆจะปลดล็อกได้ เรือของแจ็คสเปโร่เลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปลดล็อกได้มาแล้วแหละ อ่า อ่านี่ครับ เราจะต้องมีการอัปเกรดประตูเมืองด้วยนะเนี่ยเห็นปะ ตรงนี้ก็คือประตูเมืองของเรานะครับอันนี้จะเป็นยังอยู่ในโหมดสอนอยู่ฮะ ก็คือต้องอัปเกรดประตูเมืองให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อจะไม่ถูกโจมตีจาก ผู้เล่นคนอื่นนะซึ่งภายใน map เนี่ยโอ้โหผู้เล่นแบบโคตรเยอะเลยครับขอบอกเจอหลายประเทศมากฮะอ่าแล้วตัวเกมเนี้ยเป็นตัวเกมออนไลน์นะครับ ซึ่งรับรองได้เลยว่าไม่มีเบื่อแน่นอนนะแล้วก็มีระบบ clan ด้วยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคนไทยเล่นเยอะมากๆครับ ใครที่สนใจแล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในใต้วิดีโอนะ นี่อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยบรรยากาศภายในเกมนะอย่างเอาเรือไปรบเงี้ยเราก็ ต้องมาซ่อมเรือด้วยนะอ่าแล้วก็ยังมี สร้างกองทัพทหารด้วยเพื่อส่งขึ้นไปยังเรือครับเนี่ยคือระบบเกมหลากหลายมากๆฮะ อ่านี่ก็จะเป็น เหมือนการล็อกอินอยู่ในตัวเกมนะก็จะได้รับรางวัลไปครับตามเวลาที่กำหนดฮะ อ่าเนี่ยเห็นปะเห็นตัวละครไหมนะนี่ก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่ด้วยจะไปปลดล็อกรู้สึกว่าจะน่าจะเลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดนี่แหละ ถึงจะมีเมืองให้ craft อุปกรณ์สวมใส่ครับ น่าจะเลเวลเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับซึ่งแบบตัวตัวเกมภายในเมืองเนี่ย มีอะไรให้แบบ อัพเยอะมากๆนะ อ่ะสำหรับการสร้างเมืองเนี่ยก็จะมี cooldown นะแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวครับว่าคุณจะสร้างได้ช้าเพราะว่า ภายใน quest เนี่ยมันมี ใบแจกลด cooldown เยอะมากๆครับ คุณสามารถอัพได้ทั้งเมืองอะเวลเจ็ดเวลแปดสบายๆเลยครับทั้งเมืองอะผมขอบอกก่อนเลย คือเขา quest เขาแบบอัดของแน่นมากแล้วก็ ระบบแจกเพชรภายในเกมเขาเนี่ยที่เป็นเหรียญทองครับได้ได้โคตรง่ายเลยครับจริงๆ ผมเล่นมาเวลเจ็ดนี่ผมได้เป็นหมื่นอะ ผมเอาไปลด cooldown หมด <coughs> นี่ก็ตอนเล่นปัจจุบันยังยังไม่ได้อัดมาให้ดูนะอันนี้อัดเป็นช่วงที่อัดก่อนหน้าตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆครับเนี่ย โหเกมนี้ผมแนะนำเลยจริงๆแบบเล่นได้ไม่เบื่อครับมีอะไรทำแบบเยอะแยะมากครับ ที่สำคัญครับมีตีเกาะคนอื่นด้วยนะแล้วก็สามารถย้ายเกาะ ไปไว้ที่อื่นได้ด้วยนะเออแม่งโคตรไม่ไม่ธรรมดา <laughs> แน่นอนมากครับเกมนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นปะเกาะคนอื่นนะเห็นไหมเยอะนะเยอะเลยครับอ่าอันนี้เดี๋ยวมันมันจะมีพวกมีให้ไปปล้นเรือสินค้ามีให้พวกไปตี monster ในเมืองด้วยนะเฮ้ยในทะเลด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปตีนี่ให้ดูครับตีเงือกให้ดูฮะ เพราะพอเวลาเราตีมาเราก็จะได้ของมาด้วยนะจะเป็นพวก จะมีพวกเศษอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับที่เป็นพวกสมบัติอะไรเงี้ยเอาไปหลอมรวมกันอีกทีครับ แล้วก็จะมีพวกวัตถุดิบ ต่างๆมากมายเลยบอกไม่ถูกเหมือนกันเยอะครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากๆเกมนี้ แล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะมีโหมดแบบที่ต้องไป ช่วยช่วยแจ็คสเปโร่รบครับโหอย่างแจ่มครับขอบอก เพื่อปลดล็อกเรือแบ็คเพอร์ซึ่งผมก็ได้เรือแบ็คเพอร์มาแล้วด้วยเดี๋ยวยังไงถ้ามีคนสนใจเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาลงต่อนะเดี๋ยวจะอัดให้ดูว่าเรือแบ็คเพอร์แจ่มแค่ไหนอะ นี่ก็เราไปโจมตี ปีศาจก่อนนะตีเงือกครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ครับ ตัดมาเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้า skill skill ของตัวเรานะ เฮ้ยไม่ใช่ครับขออภัยครับอันนี้จะเป็น skill การวิจัยครับอ่าวิจัยสำหรับการวิจัยเนี่ยก็จะเป็นการช่วยในการปลดล็อกการอัปเกรดเมืองต่างๆฮะหรืออัปเกรดพวกอาวุธปืนพวกเรืออะไรพวกนี้ ภายในเมืองครับก็คือเราจำเป็นต้องอัปเกรดควบคู่กันไปเรื่อยๆฮะ สำหรับเกมนี้อ่านี่ก็ไปลบมาเสร็จแล้วเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะไม่ได้เปิดให้ดูตอนรบ กับนางเงือกฮะซึ่งรบง่ายๆฮะยังไงก็ชนะ อ่าสำหรับการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถจะส่งเรือไปกี่ลำก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าแค่เรือลำเดียวนะ แต่ว่าการโจมตีหนึ่งครั้งเราจะสามารถโจมตีได้แค่หนึ่งครั้งนะ เอ้ยยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะไม่สามารถโจมตี พร้อมกันได้สองครั้งอะไรเงี้ยครับก็คือต้องรอให้ cooldown โจมตีครั้งแรกจบก่อนถึงจะส่งไปอีกครั้งหนึ่งได้อ่า ครับประมาณนี้ฮะแต่ว่าเราสามารถส่งเรือไปได้หลายลำฮะในการบุกครั้งหนึ่ง อ่าสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น skill ของตัวละครครับตัวละครของเราเลย อ่าก็จะเพิ่ม พลังโจมตีให้กับกองทัพเรือของเราเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับทหารทั้งกองทัพเราเลยอ่า อย่างเงี้ยครับถือว่าแจ่มมากๆอ่า ระบบเกมมันเยอะมากผมก็ ยังอธิบายไม่ค่อยจะหมดเท่าไหร่เพราะว่ายังไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ถ้าอยากอยากรู้ฮะแนะนำเลยครับผมมันมาก <laughs> เกมนี้ เรายิ่งแบบถ้าแบบมีแคนเรายกทัพเรือไปบุกพร้อมกันเนี่ยโอ้โหโคตรโคตรอลังการครับจริงๆ ผมเจอบ่อยเหมือนกัน วิ่งผ่านหน้าเราอะไรเงี้ยเรากำลังแบบฟาร์มของฟาร์มกล่องเงี้ยโอ้โหแม่งมาเป็นกองทัพเลยชิบหาย <laughs> นี่กะจะเอากันให้ตายเลยหรือไง โธ่อ่าสำหรับการอัพตัวละครเนี่ย มันก็จะมีทั้ง skill เรือ skill อันนี้เลยฮะตามในวิดีโอเลยเห็นปะ เนี่ยผมเลือกเล่นเป็นตัวหญิงฮะ เพราะตัวนี้ ที่ผมดูตอนเลือกตัวละครตัวนี้มันอึ๋มสุดแล้ว <laughs> สายหื่นกามก็มาครับ อ่า เนี่ยอ่าแล้วก็จะมีการอัปเกรดเรือด้วยนะเห็นปะเรือรบของเราอ่ะ ก็คือจะอัปเกรดได้ก็ต้องไปพัฒนาพวกเทคโนโลยีต่างๆครับ ต้องไปอัพเทคโนโลยีฮะ พวกการวิจัยอะไรพวกเนี้ยฮะ โหอย่างเยอะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยมี quest ทำตลอดอ๋อโอเคอันนี้อันนี้ก็มาเป็นโหมดเนื้อเรื่องละอันนี้ลงถ้ำแล้วครับ นี่ครับเข้าไปรบกันในขวดนะฮะเห็นไหม dungeon ก็แม่งเป็นขวดครับ โอเคนี่ครับเกาะเราลอยมาละ
I saw it move through the air.
นี่นี่เป็นโหมดเนื้อเรื่องครับในด่านในด่านแรกเลย เนี่ยก็สมมุติ สำหรับปลดล็อกด่านเนี้ยจะมีสามด่านนะหนึ่ง หนึ่งขีดหนึ่งถึงหนึ่งขีดสามถ้าเราผ่านทั้งสามด่านนี้เราก็จะได้เรือ Black Pearl ครับซึ่งผ่านง่ายมากๆฮะ ไม่มีอะไรเลย ตีธรรมดาก็ผ่านละอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปตีให้ดูเลยก็แล้วกันนะ นี่ quest นี้โดยใน quest แรกเนี่ยเขาก็จะให้เราตีไอเรือลูกกระจอกเนี่ยสองลำเนี่ย อ่าตีให้แตกก็จะผ่านด่านหนึ่งละ เนี่ย โอเคก็จบไปแล้วหนึ่งลำอันนี้ผมก็ speed คลิปไปเลยนะจะได้ไม่ช้าครับ ซึ่งไอการที่เราจะลง dungeon เนี่ยไอประตูเข้าดันจะอยู่ใกล้ๆกับ เอ็น พี ซี ส่ง quest นะฮะแถวบริเวณริมริมท่าเรือ ข้างล่างท่าเรือหน่อยนึงอ่ามันจะมี อะไรอะรูปเหมือนทางเข้าดันอะ โอเคก็จบไปแล้วครับเนี่ยเห็นไหม dungeon ด่านที่หนึ่งอย่างง่ายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Pirates of Caribean ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แนะนำเลยนะเป็นเกมนี้ ก็ในวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันครับเดี๋ยวเอาไว้ คอม คอมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมานำเหนอวิดีโอใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ